ช่วงเวลาแดดร่มลมตกแบบนี้นุ้ยจะพาทุกคนมาย้ายต้นกล้าค่ะ ต้นกล้าชุดนี้อายุ
ค่ะ
สิบสี่ วันเท่านั้นเองนะคะน้องสวยมากๆเลยที่สวนของนุ้ยนุ้ยจะอนุบาลต้นกล้าก่อนนะคะ
คะ ที่
เพราะพื้นที่ค่อนข้างจำกัดแต่เราต้องการให้มีผักขายทุกสัปดาห์เราก็เลยต้องอนุบาลรอรอบแม่ๆว่าต้นกล้า
กัด ค่ะ
Red Oak ของนุ้ยสวยไหมคะรากยาวมากๆ Red Oak ใบจะค่อนข้างใหญ่
คะ เรด หน่วยใหญ่
จะนำต้นกล้าลงจากทางปากถ้วยค่ะใบของเขาจะได้ไม่หัก
เพื่อ
Red Oak สายพันธุ์นี้จะออกม่วงๆไม่แดงแป๊ดจนเกินไปลูกค้าหลายคนชอบสายพันธุ์นี้ค่ะ
ค่ะ ไม่ ค่ะ
เพราะมันดูฉ่ำๆม่วงหน่อยๆทานก็อร่อยด้วยค่ะ
อม ทาน
การปลูกผักของนุ้ยแต่ละรอบนุ้ยก็ไม่ลืมที่จะเขียนป้ายปักค่ะ เพราะจำไม่หมดจดดีกว่าจำ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นต้นกล้าที่ลูกค้าสั่งไว้สี่ถาดเลยค่ะสวยงามมากๆ
จ้า ค่ะ
วันนี้นัดลูกค้ามารับต้นกล้าด้วย เดี๋ยวนุ้ยจะพาไปดูนะคะว่ารากของเขาจะยาวแค่ไหนรากยาวขนาดนี้เอาไปแยกไม่ตายแน่นอนถึงจะเป็นกล่องกุ้งรากก็จุ่มน้ำแน่นอนค่ะอยากมีผักขายทุกสัปดาห์แม่ๆลองวางแผนในการปลูกผักดูนะคะสำหรับนุ้ยจะปลูกทุกสัปดาห์เลยก็จะมีผักขายทุกสัปดาห์นั่นเองลูกค้ามารอรับต้นกล้าอยู่ที่หน้าสวนนุ้ยก็รอส่งมอบต้นกล้าเพื่อไปดูแลต่อเลยค่ะเห็นแบบนี้แล้วชื่นใจมากๆเลยทุกคนขึ้นเต็มฟองน้ำเลย
ไร พอค่ะ ราก ค่ะ คะ ค่ะ ลูก ค่ะ ใครว่าการเพาะเมล็ดเป็นเรื่องยาก
ลองเข้ามาดูคลิปของนุ้ยดูได้นะคะ นุ้ยสอนทุกขั้นตอนเลยค่ะ
คะ
ตั้งแต่เริ่มต้นจนเก็บเกี่ยวเลยหลายคนก็พลิกชีวิตได้จากการปลูกผักนี่แหละค่ะตัวนุ้ยเองก็เหมือนกันใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมกำลังว่างงานอยู่อาชีพปลูกผักไฮโดรโปนิกก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ทำให้นุ้ยยิ้มได้เลยนะคะดูค่ะ
ไหล ค่ะ หาก หรือ อา ลอง